สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Vibes Podcast พบกับผม เสือโคร่งผู้ดำเนินรายการครับ ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้พูดคุยกันเรื่อง แรงบันดาลใจ การใช้ชีวิต และพลังบวกเล็กๆ ที่ทำให้ทุกวันของคุณน่าอยู่ขึ้นครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆ และผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากมีเหมือนกัน นั่นก็คือการเป็นคนที่มีไหวพริบและรอบรู้ เคยไหมครับ เวลานั่งคุยกับใครสักคนแล้ว เขาดูตอบได้ทุกเรื่อง พูดอะไรออกมาก็ดูมั่นใจ มีข้อมูล มีมุมมองประกอบ จนเราฟังแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ทำไมเขาดูรอบรู้ขนาดนั้น หรือบางครั้งเราเจอสถานการณ์ไม่คาดคิด อย่างรถเสียกลางทาง ไฟดับตอนกลางคืน หรือหัวหน้าถามคำถามกระทันหันในที่ประชุม บางคนก็รับมือได้อย่างมั่นใจ คิดไวตอบไวทำให้สถานการณ์ผ่านไปได้อย่างสวยงาม ขณะที่เราก็อาจนั่งคิดว่า ถ้าเป็นเราคงไปไม่เป็นแน่ๆ ความจริงแล้วนะครับ ไหวพริบและความรอบรู้ไม่ได้เป็นเรื่องของพรสวรรค์ที่บางคนมี แล้วบางคนไม่มี แต่มันคือทักษะที่เราฝึกกันได้ทั้งนั้น นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่างแดเนียล คาเนมาน ผู้เขียน Thinking Fast and Slow อธิบายว่า สมองเรามีสองระบบ ระบบหนึ่งคิดเร็ว ใช้สัญชาตญาณ ตัดสินใจฉับพลัน ส่วนอีกระบบคิดช้า ใช้เหตุผลและการวิเคราะห์ คนที่ดูเหมือนมีไหวพริบจริง ๆ ไม่ใช่เพราะระบบคิดเร็วของเขาเก่งอย่างเดียว แต่เพราะพวกเขามีข้อมูล มีประสบการณ์ และใช้ระบบคิดช้าเติมเต็มอยู่เบื้องหลัง จนทำให้เวลาต้องตัดสินใจฉับพลัน เขามีคลังข้อมูลพร้อมใช้งานอยู่แล้ว วิธีการฝึกสมองให้มีไหวพริบจริง ๆ เริ่มได้ง่ายมากเลยครับ อย่างหนึ่งคือการฝึกตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว ลองสมมุติว่าเดินออกจากบ้านแล้วเจอฝนตกแต่ไม่มีร่ม ลองถามตัวเองสิว่าเราจะทำยังไงดี จะหาที่หลบ จะวิ่งไปข้างหน้า หรือจะหาซื้อเสื้อกันฝน การฝึกคิดเล่น ๆ แบบนี้ทุกวัน จะทำให้สมองเราชินกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปโดยอัตโนมัติ และงานวิจัยของ Harvard ยังบอกด้วยว่า คนที่ฝึกตั้งคำถามหรือ critical thinking กับสิ่งรอบตัวบ่อยๆ จะตัดสินใจได้เร็วขึ้น และแม่นยำกว่าคนทั่วไป อีกวิธีที่น่าสนใจคือการเล่นเกมที่ใช้การคิดวางแผน อย่างหมากรุก ซูโดกุ หรือเกมวางแผนแบบเรียลไทม์ พวกนี้มันฝึกสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวางกลยุทธ์ และการคิดหลายแผนล่วงหน้า นักประสาทวิทยาพบว่าเกมประเภทนี้ช่วยเพิ่มการเชื่อมต่อในสมองส่วน prefrontal cortex ได้จริง ๆ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจและการควบคุมอารมณ์ได้จริง ๆ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าดีมากๆเลย คือการฝึกตอบสั้นๆ กระชับก่อน ยังมีคนถามคำถามใหญ่ๆ เช่น ทำไมเศรษฐกิจถึงชะลอตัว ถ้าเราตอบทันทีแบบสั้นๆ ว่า เพราะการบริโภคลดลงจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น แค่นี้เราก็ดูมีไหวพริบแล้ว จากนั้นค่อยขยายความเพิ่มทีหลังก็ได้ เทคนิคนี้นักพูด TED Talk หลายคนใช้กันเยอะ เพราะมันทำให้คนฟังรู้สึกว่าเรามีคำตอบที่ชัดและมั่นใจ ส่วนเรื่องความรอบรู้นี่ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าต้องอ่านหนังสือหนาๆเยอะๆ จริงๆ แล้วไม่จำเป็นเลยครับ อ่านหรือฟังอะไรเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอสำคัญกว่าเยอะ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอโมรีพบว่าการอ่านแค่วันละ 15 นาที ก็ช่วยเพิ่มคลังคำศัพท์และข้อมูลใหม่ๆ ได้มากแล้ว ลองอ่านบทความ ฟังพอดแคสต์ตอนขับรถ หรือดูคลิปสั้นๆ ก่อนนอน เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะสะสมความรู้ทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าเก็บความรู้ไว้คนเดียวครับ คุณต้องเล่าออกมา ลองเล่าให้เพื่อนฟัง เขียนโพสต์สั้นๆ หรืออธิบายให้คนใกล้ตัวเข้าใจ เพราะการเล่าออกมาคือบททดสอบความเข้าใจที่แท้จริง ริชาร์ด ไฟแมน นักฟิสิกส์รางวัลโนเบล เคยบอกว่า ถ้าคุณอธิบายสิ่งใดให้เด็กมัธยมเข้าใจไม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันจริง ๆ ดังนั้นทุกครั้งที่เราเล่าออกมา มันจะช่วยให้เรารู้ว่าเราซึมซับความรู้นั้นแล้วจริงหรือยัง อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือการเชื่อมโยงความรู้จากหลายด้านเข้าด้วยกัน ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณอ่านเรื่องจิตวิทยาแล้ว เอามาเชื่อมกับการตลาด หรืออ่านเรื่องประวัติศาสตร์แล้วโยงเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้คุณไม่ใช่แค่รู้เยอะ แต่รอบรู้จริง ๆ งานวิจัยยังชี้ด้วยว่า คนที่ฝึกเชื่อมโยงความรู้หลายแขนง จะมีความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสูงกว่าคนที่รู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแบบแยกส่วน และสิ่งที่จะทำให้ทั้งหมดนี้ work จริง ๆ ก็คือทัศนคติ คนที่รอบรู้จริง ๆ เขาไม่ได้อวดรู้ แต่เขายอมรับว่าไม่รู้ และเปิดใจเรียนรู้ตลอดเวลา งานวิจัยที่พูดถึง Dunning-Kruger Effect ก็บอกว่า คนที่รู้น้อยจริง ๆ มักจะมั่นใจเกินเหตุ ส่วนคนที่รู้อะไรมากๆ กลับถ่อมตัว เพราะตระหนักว่ามันยังมีอีกตั้งหลายอย่างที่ยังไม่รู้ คนที่ฉลาดจริง ๆ จึงไม่กลัวการถามคำถาม และไม่อายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ลองคิดเล่น ๆ ดูสิครับ ถ้าวันนี้คุณเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น รถเสียกลางทางตอนรีบไปประชุม คุณจะมีไหวพริบพอที่จะรับมือยังไง หรือถ้าวันหนึ่งมีคนเปิดประเด็นเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ในวงสนทนา คุณอยากตอบได้มั่นใจแค่ไหน คำถามเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ และอย่าลืมนะครับ ว่าการมีไหวพริบและรอบรู้ ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน มันเกิดจากการฝึกเล็กๆ ทุกวัน ตั้งคำถามกับตัวเอง เล่นเกมที่ท้าทายสมอง อ่านหรือฟังความรู้สั้นๆ แต่สม่ำเสมอ เล่าออกมาให้คนอื่นฟัง และพยายามเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้เข้าด้วยกัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์ตัวเองในอนาคตว่า คุณก็เป็นคนที่มีไหวพริบและรอบรู้ได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดติดตาม Happy Vibes Podcast แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ผมเสือโคร่ง ขอลาไปก่อนครับ Happy Vibes Podcast เติมพลังบวกให้ทุกวันของคุณ